พรุ่งนี้ก็จะได้ต่อแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
อยากดูมาก มันค้างคาใจนะ
จริง
มันจะเป็นยังไงต่อน้องมอนยืนร้องไห้ก็จะกระซึกหรือเปล่า
เอ๊ะ
ก็
เออ ยังไง
ได้รับแหวนมาไหมเราเอ๊ะรับแหวนหรือเปล่านะ
รับแหวนหรือเปล่า
ได้รับแหวนมาหรือเปล่านะ
ได้ say yes หรือเปล่าได้
อ๋อ
say yes หรือเปล่า
ก็ต้องมาติดตามดูพรุ่งนี้ไง
อยากรู้เหมือนกันว่า
เออ
say yes หรือเปล่า
ใช่ นี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณสามจะแบบ
เออ
ยังไง
ยังไง
อ่ะแต่ว่าในแบบตัวอย่างอ่ะคือน้องม่อนคือร้องไห้หนักมาก เราจะมีการแบบจะมีใครโดนหยุมอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
spoil นิด spoil นิด
แรกๆโดนไหม
มี
maybe นิดนึง
มีอยู่แล้ว มันต้องมีคนโดนหยุ่มอยู่แล้ว คุณสามเขาหาวิธีออกแบบ
เออ
ไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่ก็เดี๋ยวก็
อืม
เออ
ต้องรอดูว่า EP 7จะเป็นยังไงค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนๆต้องรอติดตาม
ใช
ใช
เลย่
่
ค่ะ
อ่ะค่ะอ่ะวันนี้พูดถึงแล้วเรามาในธีมแฟนๆอาจจะเห็นแล้วจากประกาศบัวลอย
อืม
อ่ะถามหน่อยเราเคยทำขนมกันบ้างเปล่า
อันเนี้ยเคยเห็นคุณแม่ทำ
อ่า
อืม
ที่บ้าน แต่ว่าถามว่าทำเป็นไหม ไม่
เออ <laughs> ไม่ก็ทำเป็น
เคยเห็นเฉยๆ แล้วเมื่อวานก็คุยโทรศัพท์กับแม่แล้วแม่ก็บอกว่าต้องทำแบบนี้นะ
อ๋อ
เอาฟักทองไปต้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วหนูก็บอกแม่ว่า
อืม
แม่พี่ๆเขาคงไม่ได้ให้ทำยากขนาดนั้นหรอกหนู
อ่ะ
เออ
ว่าไม่น่าจะมีฟักทองน่าจะเป็นสีผสมอาหารอะไรกรุบกริบ
อ่า แล้วความจริงแล้วมันคือ
อ๋อ แล้วมาถึง
ความจริง
หนูเห็นเดินเข้ามาเห็นฟักทองก่อนเลยหนูก็แบบอ๋อ
อ่าโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
ฟักทองเลยเหรอแกทำยังไงเอ่ยอันนี้
ฟักทองฟักใจ
ก็คือหั่นมาให้แล้ว
ฟักทองจริง
อืม
แล้วก็มันจริง
เออไม่มี stand-in ด้วย
ไม่มีสีผสมอาหารเลย
ทำเองหมด
อาเบกกี้ล่ะเคยทำขนมไหม
อ่าถ้าเป็นขนมอันนี้ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเคยกินไหม
เหมือนเคยครั้งหนึ่ง มั้ง
หน้าตาเป็นยังไงเออเราถามเบกกี้ดีกว่า
เป็นแบบอย่างนี้ใช่ป่ะลูกบอลเล็กๆใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่า
น่าจะใช่แหละน่าจะถูก
เก่งมาก
อ่ะงั้นเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเลย
อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ
เออ
ใช่ไหมคะ
น้ำตาลมะพร้าวลูก
น้ำตาลมะพร้าว อ๋อไม่ใช่น้ำตาลปี๊บเหรอ
ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันนะน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวเออ
อ๋อเหรอ เหรอขอความรู้ได้ไหม
แล้วน้ำตาลปึกอ่ะ
น้ำ
ฮะ
แล้วน้ำตาลปึกอ่ะ
อันนี้คือ
น้ำตาลปึกมันเหมือนคืออันเดียวกับน้ำตาลปี๊บแต่ทำคนละ
แล้วก็
ตอนนี้เราจะมาอยู่ช่วงให้ความรู้น้ำตาลปี๊บ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือแป้ง เอาไว้ทาหน้า แล้วก็อันนี้เกลือ
เออ
ซอลแบบเค็มๆ
เออ
อันนี้น่าจะเป็น
เออ
milk
กะทิ
มิว
มิ้วอะไรเนี่ย
Coconut milk
coconut milk
อ่าเกือบ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีหม้อ ที่มีตัวอะไรวะ อ๋อ
มีเศษแป้งนิดหน่อย
ใบไม้เหรอ
ใบไม้เหรออ๋อ
เออ
ไม่ใช่ใบไม้ด้วย เอา อ้าว วุ่นวายมาก
อ่ะ
ยังไม่เท่าไหร่ก็เริ่มวุ่นวายแล้วนะคะ
แต่เราต้องบอกพี่ฟรีนก่อนว่ารอบนี้มันจะไม่เหมือนแบบจิ้มซีฟู้ดที่เรามีผงมหัศจรรย์ให้
โอเค
เออ
เออ มันเริ่มยังไงอ่ะอันเนี้ย
เออใช่เริ่มยังไง
อ่ะเดี๋ยวเราบอกแฟนๆก่อนนะคะว่าน้องๆได้ทำการล้างมือมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ หรือว่าเราฉีดแอลกอฮอล์ไหมสักหนึ่ง
เราจะฉีดแอลกอฮอล์แล้วเราจะปั้นเหรอลูก
มา
อ๋อเออว่ะ
ตอนนี้ก็คือในเว็บปอตอนนี้อยู่ที่500,000
ว้า
ว้าว
ว
โอ้ YouTube 11,000
เลิศ
ทีนี้เรามาเริ่มเลยน้องๆล้างมือแล้วนะคะย้ำอี
มา
เริ่มด้วยการต้มฟักทองก่อนค่ะลูก
กรอบ
ฟักทองต้มฟักทอง
เริ่มต้นจาก
อ่ะเทน้ำใส่
เทน้ำเทน้ำ
เทน้ำใส่เทน้ำ
ในนี้
ใช่ ลองร้อน
เอาแค่พอแบบ ไม่ต้องเยอะ
เราเปิดเตาหรือยังก่อน
อ๋อเราต้องเปิดเตาก่อน
ไม่หนูเทน้ำก่อน
เอาเทเอา เอาเทน้ำก่อน
ไม่เห็นพี่ฟีนบอกว่าน้องรอเดี๋ยวระวังร้อนแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเตา อันนี้อาจจะเป็นภาพที่อาจจะแบบ
เอาพอต้ม
พอละ
โอเค
เปิดเตาให้โอเค
ตอนนี้คือเตาบอกว่า
ต่อพี่
มันเสียบปลั๊กยังอ่ะ
เสียบแล
โอ๊ย้ไม่เห็นอ๋อนี่
ว
อ่ะ
ติดแล้วติดแล้วนะ
แล้วก็กดอุณหภูมิ
อุณหภูมิอุณหภูมิ
อ่า ก็บวกลบได้เลย
อยากกินชาบู
อุ๊ย
เฮ้ย
ยัง
โอเค
อันนี้เราต้อง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
แล้วก็รอน้ำเดือดแป๊บนึง
อ่ะปิดฝาหน่อยปิดฝาหน่อย
แล้วก็ ปิดฝาฝาใหญ่จัง
ไม่มีฝาเล็กๆหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาน้องแงะอันแงะอันแงะ
ไม่เป็นไร
อุ๊ยมีคนมาแบบน้องฟีนเสื้อเชิ้ตดำกาวใจไม่ไหวค่ะ
กราวใจ แรงเกินแรงเกินไม่อย่าเพิ่งเปลี่ยนอันนี้มันจะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ฟักทองก่อนฟักทอง
ฟักทองก่อนแล้วอันนี้ต้องต้มปะคะ
ฟักทองค่ะ
อุ่นอุ่น
มัน
อุ่นอุ่นเฉยๆมันต้มมาแล้ว
ไมโครเวฟได้ไหม
ไม่พี่ฟีนเราต้องให้มันมีแบบ
อ๋อ
แล้ว
texture ของมัน
เราต้องใส่ในนี้
ใช่
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนรอน้ำเดือดก่อน
หมดเลย
รอน้ำเดือดก่อน
เยอะไปไหม
เอาฟักทองก่อนไหมเพราะมันสีอ่อน
ใช่ใช่เอาฟักทองก่อน